สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ มานั่งจิบกาแฟในสวนอีกแล้วค่ะ เช้าเช้าแบบนี้ แล้วก็วันนี้ได้ พายอัลมอนด์มานะคะ พายอัลมอนด์ก็น่าจะเป็นเอามากินกับกาแฟของเรานะคะ เดี๋ยวแกะขออนุญาตแกะก่อนนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆมันน่าจะเป็นกรอบๆนะคะ ดูแล้วมันน่าจะเป็นแบบกรอบๆนะคะ เวลาเช้าเวลากาแฟนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจอื่นๆ เติมพลังกันก่อนนะคะ กรอบๆหวานๆจ้ะเพื่อนๆ เข้ากันดีอยู่นะคะ เข้ากันกับกาแฟอยู่นะคะ มีอัลมอนด์กับน้ำตาลอยู่ด้านบน ชมสวนค่ะ ชมสวน อีกสักชิ้นหนึ่งนะคะ ทำคลิปกินกาแฟก็2 นาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตัดต่อให้เหลือสัก นิดนึงนะคะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขกับการทำคลิป มียอดวิวปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ